ครับสวัสดีครับช่องพ่อจ๋า ชาแนล นะครับวันนี้ จะมามาพามา ตาม รอยป่ากับภูมิยาไทย กับพืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่า หูเสือนะครับ ใบหูเสือหรือต้นหูเสือนะครับ อ่าเป็นพืช อ่า ที่เลื้อย ไปกับดินนะครับ ทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ นะครับ ลักษณะของ ใบนะครับ ก็จะ เป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีขนขน ในบริเวณใบแล้วก็เป็นใบที่ หยักหยัก เหมือนฟันเลื่อยนะครับ ตามขอบใบ นะครับ ส่วนด้านหลังของใบก็ใบก็จะเป็นลายๆนะครับเป็นตาข่ายนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลายเป็นตาข่ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีเส้น ตาข่ายนะครับ แบบนี้นะครับ พืชชนิดนี้ปลูกง่ายนะครับเป็นพืชที่ แค่นำเอากิ่งไปชำไว้ก็ติดแล้วครับ หน้าฝนนะครับหน้าฝนนี่นำเอากิ่งไปชำไว้ก็ติดละ หรือว่าไม่ใช่หน้าฝน ก็ กิ่งก็ปลูกได้นะครับปลูกรดน้ำก็ติดง่ายนะครับ ส่วน นะครับ กลิ่นนะครับ ของหูเสือนะครับ มี มีกลิ่นหอมเย็นนะครับ หอมเย็นนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ พอขยำขยำ มันจะมี น้ำมัน หอมระเหยออกมาด้วยนะครับ น้ำมันหอมระเหยตัวนี้เนี่ยครับเราดมเข้าไปนะครับ ก็เข้าถึงปอดเราเลยนะครับ น่าจะบำรุงปอด ด้วยนะครับ สำหรับพืชชนิดนี้นะครับ เพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยนะครับนี่ พอขยำขยำไปมือเปียกเลยครับ น้ำเขาเยอะมากนะครับ ส่วน ทางยานะครับทางยา เคยได้รับคำบอกเล่านะครับจากคุณตานะครับ และจากคนเฒ่าคนแก่นะครับ โดยการที่ คุณตาบอกว่าเป็นยาขับ ลม เป็นยาขับเลือดขับลมนะครับ แก้วิงเวียนนะครับขับเลือดขับลม ทำให้สบายท้องนะครับท้องไม่อืดไม่เฟ้อนะครับ ส่วนวิธี ใช้ก็คือว่า นำนะครับ เด็ดนะครับ เด็ดเอาก้านใบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เด็ดเอาก้านใบแบบนี้นะครับ ไปกินกับลาบ กับน้ำพริก แล้วก็ กินกับ เขาเรียกว่าน้ำพริกปลาร้านะครับคนอีสานเนาะ น้ำพริกปลาร้านะครับ ยาตัวนี้พอไปเข้ากับความเค็มแล้วเนี่ยกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นที่ อ่า ออกกลิ่นฉุนฉุนสมุนไพร หอมหอมสมุนไพรมันออกหอมฉุนนะครับ แล้วก็มันก็จะดับกลิ่น อ่า ของสมุนไพรได้นะครับ เห็นคุณตาบอกว่าถ้ากินกับน้ำพริกปลาร้าก็น้ำพริกปลาร้ามันมีความเค็ม นะครับมันมีความเค็ม นะครับพอไปเข้ากับรสเค็มแล้วเนี่ย พืชชนิดนี้จะเป็นยานะครับ พืชชนิดนี้จะเป็นยานะครับ โดยการขับลมนะครับ ขับลมบำรุงธาตุนะครับ พืชชนิดนี้นะครับ พืชชนิดนี้นะครับ เป็นพืชที่อายุยืนนะครับไม่ตาย นะครับไม่ตายง่ายนะครับ เป็นพืชที่อายุยืนนะครับ อยู่ได้หลายปี ทั้งๆทที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นพืช ทรงพุ่มเหมือนเหมือนกับพืชล้มลุกนะครับแต่ว่า พืชชนิดนี้ปลูกครั้งเดียวนะครับอยู่ได้หลายปีมากนะครับถ้าเราไม่ไม่ไม่ ไม่ไปฟันมันทิ้งนะครับมันก็จะแตกพุ่มใหญ่ๆๆออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สรรพคุณทางยาอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปต้มนะครับ ต้มเข้ากับยาตัวอื่นนะครับ เพื่อจะให้มัน เป็นยาขับลมบำรุงธาตุนะครับเอาไปต้ม นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณตาและคุณเฒ่าคนแก่บอกว่าเอาไปต้มใส่ เขาเรียกว่า ต้มยำนะครับต้มต้มต้มยำนะครับต้มปลาต้มไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใส่ใบ ใบหูเสือนะครับยอดหูเสือลงไปประมาณ สองสาม ยอดนะครับ เหมือนอย่างที่เด็ดให้ดูตะกี้นี่ครับ ครับอย่างนี้ลงไปในหม้อแกงประมาณ สองสาม ยอดนะครับ ก็ จะได้ รส จะได้กินจะเรียกว่าได้กิน ยาด้วยได้กินน้ำแกงด้วยนะครับ ส่วนวิธีของการเก็บนะครับ วิธีของการเก็บ พืชชนิดนี้นะครับ วิธีการเก็บให้เป็นยาก็คือว่า ต้องเก็บ ก่อนพระอาทิตย์ ทอแสงนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ทอแสงนะครับ เก็บตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อจะไม่ให้ เกิด สาร สารตัวที่ ไม่เป็นประโยชน์ ต่อร่างกายนะครับ ก็คือเก็บแต่เช้านะครับ พืช ที่กิน ใบนะครับหรือผักที่กินใบ หรือสมุนไพรที่กินใบนะครับ ต้องเก็บ ก่อนตะวัน ส่องแสงนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับมืดนะครับ ก็จะเป็นยาอย่างดีนะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ ก็นำเสนอ ต้น หูเสือหรือใบหูเสือนะครับ เพื่อจะ เป็นทางเลือกหรือมุมมองหนึ่ง ในการใช้ ยาสมุนไพรหรือว่าผักสมุนไพร ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ ไม่เป็นโทษนะครับ ก็สำหรับ ช่องพ่อจ๋า ชาแนล คิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนกับช่วงของตามรอยป่า กับภูมิยาไทย วันนี้ก็ขอ นะครับ ลาท่านผู้ชมทุกท่านไป ก่อน สวัสดีครับ